ไม่ต้องไปโรงเรียนนะนั่งเล่น iPad ทั้งวันเลย ได้ชอบไหม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบหรอ
Yes.
สวัสดีแม่ค่ะ สวัสดีแม่ค่ะ <laughs> บายบาย
บ้าบ้า
โอ้โห
บางคนนะคะ เขาก็จะ skip school นะคะก็ส่งปลอม ตัว
Skip school แปลว่าอะไรลูก
skip school แปลว่าค่ะ หยุดโรงเรียนแล้วนะคะ หยุดโรงเรียน
อ๋อ
บางคน บางคนนะคะ เขาก็ขี้เกียจไปโรงเรียนนะคะ เขาก็ไอเดียแล้วเขาก็ปลอมตัวไม่สบายนะคะ แต่ว่า
ปลอมตัวไม่สบายอืม
ใช่ค่ะ หนูไม่ หนูไม่อยากปลอมตัวไม่สบายค่ะ เพราะหนูรู้ว่ามันไม่ดีค่ะ หนูก็ยังอยากไปโรงเรียนอยู่เพราะมันสนุกมากเลย เขาก็มีเกมให้เล่นด้วย ก็สนุกมากเลยเหมือนกันเนี่ยเขาก็ทำโปรเจกต์มันก็สนุกเหมือนกัน
<laughs> อยากไปโรงเรียนไหมคะ
อยากไปค่ะ
อ๋อ อยู่บ้านไปตลอดเลยไหม
ไม่
ไม่ต้องเปิดเทอมเลยดีไหม
ไม่ด
เอาอยู่บ้านกับน้าแป้งสิ
ี
ไม่ได้ไม่ดีเหรอ
ไม่ดีเลยเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูไม่ฉลาดแล้วนะคะเพราะถ้าหนูไม่ไปโรงเรียนนะคะ
อ๋อ ชอบ อ่ะ
หนูได้ไม่มีเรียน
หนูจะ หนูจะไม่ฉลาดใช่ไหม
Yeah, and no activity to do, just bored,
บอ
sit on a couch, play iPad, play games, watch T V, like that.
ไม่ชอบเหรอ
Yeah, I don't like sometimes because sometimes it can be bored. Sometimes when I play iPad, it's very bored.
รีโบ อ้าวแล้วทำไมถึงอยากไปโรงเรียนคะลูก
Because they got activity to do.
โอ เค
I really want to go to school because it's pretty fun.
อ๋อ แล้วชอบชอบเรียนอะไรมั่งคะ
All of the studies.
อ่า มีวิชาอะไรมั่งคะที่ชอบมั่ง
Science,
Science
sports.
Sport
I like sports because because they got activities to do.
อ่า แล้วมีอะไรอีกคะที่ชอบ
E S L, grammar,
E S L
also Thai.
Also Thai คือชอบเรียนทุกวิชาเลย
Yeah.
ไม่เบื่อเลยเหรอเวลาอยู่สคูลอ่ะ เบื่อ
Yeah.
ไม่เบื่อเลยชอบใช่ไหมคะ
Yeah.
หน้าอันนี้คือหน้าตาชื่นชอบแล้วใช่ไหมคะ
Yeah. ใน
โอเคตกลงจะอยากไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่หนูไปที่วันที่สิบเจ็ดไอ้ที่วันที่สิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ด
อ๋อ อ๋อตูตื่นเต้นมาก เปิดเทอมวันที่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เย
เย้
้